ทุกคน นมผึ้งพิมพลอยร้อยล้านนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะกระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปแบบใหม่นะคะ เป็นสติกเกอร์ฉลากใหม่นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ล็อตใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นสติกเกอร์แบบใหม่นะคะ แล้วก็ฉลากแบบใหม่นะคะ ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code เองได้ตรงนี้เลยนะคะ ตรวจสอบได้เลยว่าผลิตภัณฑ์นมผึ้งเนเจอร์คิงนะคะ ของแท้แน่นอนค่ะ เข้ามาแล้วจ้ะ สินค้าเข้ามาแล้ว สินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ มีทั้งราคาส่งแล้วก็ราคาปลีกนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากทานนมผึ้งหรืออยากรับไปขายนะคะ ก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ